สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มาแอบซุ่มดู คุณคุณบีมเดินทางไกลครับ
แอบดูบีมเดินทางไกลนะวันนี้บีมเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> นี่ดูพี่นาวาครับถ้า เป็นไงชุดแอบซุ่มดูนี่มิดชิดมากเลย <laughs> ไม่รู้แน่ว่าเป็นใคร นี่นี่ดูแม่ดูแม่ดูแม่ นี่ <laughs> แม่ก็แบบว่าคุมมาแบบให้มิดเลยนะ ให้บีมไม่เห็นไม่รู้แน่ใคร <laughs> เรามาดักรอกันนะครับตรงถนน นี่พี่นาวาไปคอยส่องครับส่องดูว่าเขามาใกล้ถึงยัง แม่บอกว่าให้เขาปลอมตัวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวบีมจำได้ บีมไม่รู้นะว่าแม่กับพี่นาวามาแอบดู นี่ครับตอนนี้ เราได้ยินเสียงแล้วนะนาวาได้ยินเสียงเดินมาแล้วครับใกล้ใกล้ใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้ว เด็กๆเขาก็สงสัยกันนะครับว่าใครแอบถ่ายเขาครับ ปาลาซี
ซ่อนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวแม่
นี่ครับบีม บีมครับบีม สวัสดีครับ ไปครับเขาเดินไปแล้วครับตอนนี้ ไปครับเดี๋ยวเราจะขี่รถไปแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วครับหมด กองนี้เป็นของบีมหมู่กวางครับหมู่กวาง เขาเดินกันเป็นระเบียบมากเลยครับ เดินให้เป็นแถวครับเดินให้เป็นแถว นี่ครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนยานพาหนะนะครับเพื่อไปซุ่มดู เพราะว่าเห็น กองลูกเสือเขามาตั้งกองอยู่หน้าหมู่บ้านเรานะครับ นู่นครับกองลูกเสือเห็นไหมครับ โอ้เมื่อกี้เขาเต้นกันด้วยแม่มาไม่ทันนะครับ นี่ครับไม่ใครเห็นบีมมั้ง บีมอยู่ในกองนี้แหละ ตั้งแถวแล้ว